ครับซึ่งในขณะนี้ครับจันทรโนไทย นักการเสนอก็คือคุณนัทธิพรจันทรโนไทย ซึ่งทางสองท่านนั้น
มาแต่งกายนะครับในเชิงย้อนยุคแสดงถึงศิลปะวัฒนธรรมเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของ สีมาตอนนี้เขตสองครับ เป็นพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแสดงถึง ความจงรักภักดีในสถาบันพระ
ในโอกาสนี้ นับเป็นความเป็นสิริมงคลนะครับ ครับขอเจ้าหน้าที่นะครับ เข้าประจำที่ทุกจุดนะครับขณะนี้ลงที่ผิวครับเมื่อน้ำสงฆ์นาขบวนรถน้ำสงฆ์จากเจ้าพระคุณสมเด็จเข้าสู่บรมพิธี ดนตรีลำครับ ขณะนี้นะครับ ไม่ใช่ครับท่านผู้ว่า ซึ่งในขณะนี้ทางขบวนเริ่มลงปรีชายา น้ำ สงฆ์จากเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์นะครับมาอย่างมณฑลพิธีเพื่อที่จะทำการส่งน้ำพระคันธราช
นะครับก็จะขออนุญาตเรียนเชิญทุกท่านได้ รับชมการแสดงศิลปะ
ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา ท่านสถิธร สุวรรณมณีวัฒนธรรมจังหวัดนครราชสีมา ในนามผู้แทนคณะผู้จัดงาน
เทศกาลสงกรานต์ถือเป็นขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมอันโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ของไทย ที่สมัครสมานสามัคคีกลมเกลียวของคนในครอบครัว อันเป็นอุปนิสัยของคนไทย
สืบสานงานสงกรานต์ประเพณีวัฒนธรรมที่ดีงามของคนไทยนะคะ ในโอกาสนี้ดิฉันก็ขอมีความสุขกายสุขใจปลอดโรคปลอดภัยค่ะ แล้วก็ร่วมกันสืบสานวัฒนธรรมอัตลักษณ์
กราบนมัสการพระคุณเจ้าที่เคารพ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาเทวัญ ลิปตพัลลภอดีตรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ท่านอดีตรัฐมนตรีนายแพทย์นายกอบจและท่านนายกเทศมนตรีนครนครราชสีมา ตลอดจนท่านผู้มีเกียรติและก็พี่น้องประชา
รูป มีท่านอาจารย์พระครูวิริยธรรมานุศาสตร์ ท่านรองเจ้ามีเกียรติท่านพุทธศาสนิกชนทุกทุกท่าน เมื่อช่วงบ่าย อรวิหารเจ้าคณะใหญ่หนตะวันออกกรรมการมหาเถรสมาคม ได้นะ
อานุภาเวนะ
ท้าวสุรนารี
ท้าวสุรนารี
อานุภาเวนะ
อานุ
สัพพะอุปัทวะ
สัพพะอุปสัคคะ
สัพพะอุปัสสะคะ
สัพพะเวมิหัง
นะมามิหัง
พระคันธาระ
พระคันธาระขอน้อมถวายความเคารพ
ขอ พระคันธารราช
ขอพระคันธารธรรม
พระสงฆ์
พระสงฆ์
ณสถานที่นี
ณสถานที่นี้
้ มีพระคันธารราช
มีพระคันธารราช
และอานุภาพ
และอานุภาพ
ของท่านท้าวสุรนาร
ของท่านอาจารย์ครับ
ี
นำหลังใส่ในขันทองนะครับเป็นเบื้องต้น ครับซึ่งในขณะนี้ตัวแทนเจ้าคุณพุทธมุขนะครับจะได้นำน้ำพุทธมนต์ ซึ่งเป็นน้ำที่ สง องค์พระแก้วมรกตในพระบรมมหาราชวังครับ เป็นน้ำ เป็นภาพทางประวัติศาสตร์ที่มีความงดงามครับเจ้าหน้าที่เปิดไมค์ เรียกเด็ก
ไทย รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัด นายกท่านณัฐินีพรจันทรโณทัย ท่านเทวัญ ลิปตพัลลภ อดีตรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีท่านสถิธรวีรชาติทุ่งไผ่แหลมรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมานะครับท่าน พันเอกที่ยี่สิบเอ็ด ท่าน ประเสริฐบุญชัยสุขนายกเทศมนตรีและสงกรานต์โคราชวัดพระ แห่พระคันธารราฐลอดซุ้มประตูเมืองนะครับเป็นลอดซุ้มประตูเมืองเป็นลำดับต่อไปนะครับตอนนี้ให้ แขกผู้มีเกียรติพี่น้องนะครับได้ส่งน้ำ
ส่วนราชการท่านผู้แทนหน่วยงานต่างๆนะครับท่านผู้บริหาร จากหน่วยงานต่างๆนะครับขอเรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับ
แล้วก็ในขณะนี้นะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาท่านวิเชียรจันทรโณทัยพร้อมด้วย
ในงานนี้มีหลายขั้นตอนนะครับที่ท่านจะได้ร่วมกิจกรรมในวันนี้ ละหนึ่งกล่องคนละหนึ่งถุงเอาไปเลยนะครับวันนี้นะครับเป็นผัดหมี่กระทะท่าน นายก เทศมนตรีเทศบาลนครนครราชสีมาครับท่านนายกประเสริฐสีมาของเราทั้งหมดทุกท่านเลยนะครับรวมถึงท่านผู้บริหารจากเทศบาลนครนครในการผัดหมี่พวงหมี่กระทะยักษ์นะครับวันนี้และยังต้องขอขอบคุณครับราชสีมาทุกเขตทุกพื้นที่ทุกชุมชนนะครับวันนี้ได้มานะครับดีครับที่ได้มีโอกาสนะครับได้มา แบ่ง ให้กับท่านนายก เทศมนตรีเทศบาลนครนครราชสีมาท่านสหพลกาญจนเวียก็ยังอยู่ครับยังอยู่เราท่านเช็คหรือยังครับท่านครับ เช็คเราเรียบร้อยครับท่านโอ้โหวันนี้รสชาตินั้นนะครับไม่อยากจะบอกนะครับก็ ขอความร่วมมือให้กับทุกท่านนะครับได้สวมแมสสวมหน้ากากอนามัยกันด้วยนะครับเพื่อเป็นการลดการแพร่ระบาดอย่าลืมครับตอนนี้พี่ๆนะครับอสมพี่ๆจาก สำนักงานสาธาร